โซ่หย่อนทำให้โซ่ตกแบบนี้ สามารถนำโซ่ขึ้นได้โดยการหยิบโซ่ขึ้นมาวางไว้ที่บนสเตอร์แบบนี้ แล้วก็ทำการหมุนโซ่เข้าได้เลยนะครับ จากนั้นใช้บล็อกเบอร์สิบห้าทำการคลายน็อตเพลาล้อ ด้านที่มีโซ่ออก เสร็จแล้วคลายอีกฝั่งออก เมื่อคลายทั้งสองฝั่งเสร็จแล้ว ใช้ประแจบล็อกเบอร์แปดหมุนน็อตหางปลาเข้า โดยให้หมุนฝั่งที่มีโซ่ก่อน เอาให้พอดีนะครับ ไม่ตึงหรือไม่หย่อนเกินไป เสร็จแล้วหมุนอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อเราหมุนน็อตหางปลาฝั่งนี้เข้า ล้อก็จะเคลื่อนมาอยู่ที่ตรงกลางพอดีนะครับ เมื่อได้แล้ว ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบห้าทำการหมุนน็อตเพลาล้อเข้า โดยหมุนทั้งสองฝั่งให้แน่นนะครับ เมื่อแน่นแล้วใช้บล็อกเบอร์แปดทำการหมุนน็อตหางปลาเข้าให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วหยอดน้ำมัน แล้วก็สามารถนำรถจักรยานไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหารถจักรยานโซ่หย่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ